หลับหลับตื่นตื่นขับมา นี่ค่ะ
โอ้
มันซึมเหรอเนส
อะไรมันซึมเหรอ
ยาง
ไม่เติมมานะเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อไม่เห็นพี่อ้อยบอกว่ามันซึม
ไม่เนทเคยบอกไงวันนั้นน่ะ
บ่อย
อ๋อวันนี้ขั
3 วันซึม
บมาตรงมา ก่อนจะถึงดีนบอกอะค่ะ เข้าปีดีแล้วคือขับมาระหว่างทางได้ยินเสียงแบบ รู้สึกเลยว่าแบบรถแบบ ขับมาตั้งไกลแล้วนะแล้วแบบเป็นแบบเสียงแบบ แบบเหมือนยางมันนั้นอะ
ไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนยางมันเปรี้ย
ๆยาง
แปะ
ยางมันเปรี้ยแล้วมันเป็นฟืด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 อะ ก็เลยไปเติม
อ๋อแต่เติมมาแล้ว
ไม่เติมแล้ว
มันมืด
อ๋อมาก
กินลำไยหน่อย
เอ๊ะตอนนี้คิดว่าสับปะรดนะเนี่ย
ใช่ลำไยเหรอ
ฮะ
บ้า
ตอนนี้ซื้อมานี่คิดว่าสับปะรด
ไม่ใช่บ้าเหรอ
บ้ามันคือสับปะรดได้ยังไง
สับ
เห็นเหลืองๆอ่ะ
นี่สับปะรดมันต้องเป็นแบบนี้
ก็นึกว่าสับปะรดดูเผินๆอ่ะแบบเป็นหนามๆอ่ะ
ลำไย
งานเป็นหนามๆเอ้ยลืมว่าเป็นสับปะรด
มะปรางมะปราง มะไฟ
ฝรั่งมันคงไม่มีนะ
เนี่ยไงเนี่ยมันเหลืองๆอ่ะ
รถไฟ ลองกองด้วย
ไอ้ลงมากี่โมงอ่ะ
ทุ่มครึ่ง
แปด
ทุ่มครึ่งใช่ไหม
สองทุ่มครึ่ง
โอ๊ย
ทุ่มครึ่ง
25
2:25
เออ
อ๋อเหนื่อยมากเลย
ไม่ได้ไปทำพาสปอร์ต ไปทำคลองเตยแหละที่ใกล้
ไม่อย่าไปทำวันอาทิตย์
ทำที่ไหน
ที่ธัญญะไง
มันจะปาเปิดด้วยเหรอวันอาทิตย์อะ
เปิดแล้ว แต่ไม่แน่ใจ
มันเป็นห้าง
มีช่วงหนึ่ง
เข้าใจแต่ว่ามันส่วนนั้นเป็นส่วนราชการ
มีช่วงหนึ่งเขาเปิดให้เพราะว่ามันเป็น
พี่เช็คก่อนวันอาทิตย์อะ
เดี๋ยวให้พี่ไอถามเขาให้
ไอ้นี่ น้ำท่วม เขาไม่รู้ว่าหมดน้ำท่วมเขาเปลี่ยนหรือยัง
ใช่ใช่เพราะว่าน้อยก็ไปทำที่นั่นแหละแต่
แต่มันได้วันเดียวได้นะ
วันอาทิตย์อะต้องเช็คนะ
ที่ไหน
จ่ายแบบแพงอ่ะ
ไม่ต้องหรอกรอ 2-3 วันให้เขาส่งไปรษณีย์เอาเลยเนี่ย3,000เอาอีก2
โลละกี่บาทเหรอ
วัน2,000อีก3 วันถึงก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ก็ไม่ได้รีบไปไหนนี่ได้
รีบเหรอรีบ
ก็ไม่รู้อะ
ไปรับแทนได้ ไม่ต้องรีบ
คลองเตยไกลจะตาย
สถานีใต้ดินคลองเตยอยู่ใต้ดินเลย
ไม่อยู่คลองตันอ่ะ
คลองเตยพระรามสี่เนาะ นั่งใต้ดินไปอ่ะพี่เนท
พาสปอร์ตต้องไปรับเองปะล่ะให้
อยู่ในสถานี
messenger ไปรับดิ
ไอ้รับอะไม่ยากแล้ว
เออ
ไอ้ตอนไปทำเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนี้เขาส่งไปรษณีย์ให้ด้วยนะ
ทำไมมันต้องหมดด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ ตอนเช้าแวะไปทำแป๊บเดียว เร็วมากเลยนะไม่ถึง ประมาณชั่วโมงนึง
ทำ
พาสปอร์ตแป๊บเดียว3
อ่ะ
นาทีเสร็จจริงๆบัตรประชาชนใบเดียวบัตรประชาชนใบเดียวย้ำ
ใช่
อย่าเพิ่งใต้ดินคลองเตยเนี่ยต้องไปยังไง
นั่งใต้ดินจากรัชดา MRT อะค่ะแล้วไปลงสถานีคลองเตยแล้วอยู่ในสถานีคลองเตยเลย นั่งเสร็จก็นั่งกลับบ้าน ใต้ดิน MRT หรือไม่พี่เนทก็ไปจอดดรีมบ็อกตรงไหนสักที่หนึ่ง ตรงนั้นมันสถานีอะไรอ่ะ แล้วก็ นั่นแหละ
เอามาจอดออฟฟิศไหม
อืม
จอดออฟฟิศนี่แหละให้ไปส่ง
แค่คิดก็เหนื่อยแหละ มันไม่ก็เห็นกระตือรือร้นเหมือนไปช้อปปิ้ง
ทำเถอะเดี๋ยวลืม
ทำไมคนอื่นเขาไม่หมดวะ
ต้องรีบเหรอ ไป ปีใหม่เหรอ
นี่มันก็ไม่ก็เดี๋ยวเขาถ้าเขาไม่ว่างอย่างเงี้ยแล้วพอเขาลืมเขาก็ทีเนี้ยมาใช้แล้วก็
อ๋อ
ต้องทำวีซ่าด้วย อ๋อ
มันต้องขอวีซ่าอีกนะ
ไหนไปทำพาสปอร์ตก่อน
ถูก
ก่อนจะทำวีซ่า
ไม่ต้องดูว่าไปไหนถ้าไป ประเทศมันจะมี อย่างตอนที่พี่ไปอังกฤษอ่ะ
ก็คือต้องรีบทำอ่ะ
ที่พี่ไปอังกฤษอ่ะขอแบบจ่ายแบบแพงอ่ะ
ทำพาสปอร์ตก่อน
โอ้ย
ไม่ไม่แต่มัน
กี่บาทอะแพงของพี่พินอ่ะ
อาทิตย์เดียวได้
กี่บาทอะกี่หมื่น
นี่อะไรพาสปอร์ตพาสปอร์ตหรือวีซ่า
ไม่ถึง วีซ่า
อ๋อจ้างเขาใช่ไหม
กี่บาทอะพี่พินกี่บาท
ไม่ก็จ่ายแบบด่วน6,000มั้ง
เสียดายตังค์อ่ะ
6,000นี่ไป มาเลยได้เลยพี่เนท
แต่ไม่แต่อาทิตย์เดียวผลออกเลยแล้วได้ชัวร์เขาจ่ายแพง
เอาเว้ย 6,000ได้ตั้งช้อปปิ้งตั้งหลาย เสื้อผ้าตั้งหลายอย่าง
โอ้ no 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 no
6,000อ่ะ
ดูนะดูนะ
6,000คนละอย่าง
อ่ะพี่เนททำพาสปอร์ตก่อนวีซ่าค่อยว่ากันเออ
เออ วีซ่าอังกฤษไม่ยากหรอก
ไม่ยากสวิตยาก
เพราะว่า อังกฤษเขาอยากให้คนเข้าประเทศ
อังกฤษไม่ยากแต่อีกอันหนึ่งอะยากสวิตอะยาก
เชงเก้นก็ยาก
เออนั่นแหละ
เนี่ยเลยนี่เลยเสียวเลยเนี่ย
ยัง ขอยาก
10อาทิตย์หน้าค่ะ
แต่ขอที่หน้า
จองคิวไว้แล้วไง
ทำไมไม่เคยทำไมเนี่ยไม่ชินกับ ใต้ดินคลองเตยเลยวะ
อ่ะทำไมอ่ะ สถานีคลองเตย
ไม่เคยไปอ่ะ
ก็ไม่มีใครค่อยเคยไปหรอกเราไม่ได้ไปทำไรเออ
เออยังไม่งงเลยว่ามันมีด้วยเหรอ
แต่เราไม่ได้ต้องออกจากสถานีหมายถึงว่าไม่ต้องขึ้นมาตรงไหนเลยนะมันจะอยู่ตรงชั้นสองที่พักของมันอ่ะ ขึ้นไปปั๊บก็จะมีบอกเลยว่ารับทำพาสปอร์ตใหญ่ๆเลย
อ่ะ
ไปเถอะวันไหนสักวันหนึ่ง
Google เลยพี่เนท Google
โอ้ ยใต้ดินอ่ะ
ถาม Google
ถ้าสมมุติว่าเน็ตไปบีบ็อกใช่ไหม
จ้ะ อินบ็อกมันอยู่101/1แถวนั้นใช่ไหม
เฮ้ยพี่
เนาะอยู่ไหนนะ
อยู่คลองตันแต่
พิมพ์บล็อกอยู่ไหน
คลองตัน
ว่า
ปีดี
รู้รู้รู้แต่มันไม่
ปีดี 28เอ้ยปานสวัสดีค่ะ
เออ
มีหน้าละฝนตก
ปานกลับมาแล้วเหรอ
แล้ว
มาแต่มีฝนตก
จะเปิดเทอมแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
เปิดเหรอ เฮ้ยไม่เปิดเร็วอ่ะ
ก็เร็วกว่าเน็ตอาทิตย์เดียวเองหน้าก็หน้าโน้ตอะ
ว้ายอาทิตย์หน้านี้ก็เปิดแล้วเหรอ
นะ
อืม
ก็เน็ตบอกหลังวันแม่ใช่ปะล่ะ
หลังวันแม่ไม่ใช่เห้รอ 14เอ้ย
โอ ยหนักเลย
นี้แหละ
15น่ะ
อีก7ตัวเนาะ
ลงกี่ตัวพี่เนท
8 ตัว
เฮ้ยเนทเขาบอก20นาทีเสร็จ
ห้า
เร็วจริง
ลงห้า
จริงเหรอ
จริงจริง
จริงจริงแป๊บเดียว
จริงจริงแต่ว่า3 นาที
ไม่แป๊บ
โอ้ย
มันวนเข้าไปแป๊บ
3 นาทีคือ
เดินเข้าไปถ่ายรูปก็3 นาทีแล้ว
เออ
เออ
ไม่แต่มันเร็วจริงพี่เนทเร็ว
รูปต้องแต่งหน้าไหม
ก็นิดนึงเพราะว่าเขาจะให้เราเช็คว่าเราสวยพอหรือยัง
แต่ต้องเปิดหู
โอ้พาสปอร์ตลืมไปโอ้ย
ต้องเปิด
อะไร
โอ้ยไม่ได้แล้วครั้งนี้ต้องแก้มือ
หู
อะไรอะ
ครั้งที่แล้วอยู่ดีไม่รู้ไฝมาจากไหนอ่ะ
อะไร จริงเหรอ
จริงมันเป็นสะเก็ดดำของรูปอ่ะเดี๋ยวมาเป็นไฝอ่ะแล้วตอนนั้นพี่เนทไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ญี่ปุ่น
เนทไป
ญี่ปุ่นหรือเกาหลีเท่าไหร่เขาเปิดดูใหญ่เลยอ่ะ
เกาหลี หาไฟ
เออเขาบอกไม่ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงก็บอกเขาก็พยายามดูเออก็ใช่แหละมั้ง
เปิด8:30ไปเลย
เร็ว
8:30
ก็นี่ไงก่อนที่พี่เนทจะไปถึงดรีมบ็อกอะ
ค่ะ
โอเคจ้าลงไป
เอ้า
เจอกันเจอกัน
ครับ ขอบคุณนะคะ
เรื่องอะไรคะ
พี่มี่เอาให้แล้ว
อ๋อโอเคจ้าจ้า ได้กี่ใบอ่ะ
อ๋อ ถ้าลงจากรีบ็อกเนี่ยต้องนั่งรถแท็กซี่ ไป ลงใต้ดินไหนใกล้สุด
เดี๋ยวนะขอดูก่อน
ใต้ดินคลองเตย
คลองตันอยู่ตรงไหนนะ
ไม่เห็น
ไอ้คลองตัน
โอ้โหไปถึงเลยเหรอ
นี่ไงคลองตันก็71อยู่เอกมัย
สุขุมวิท 71ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอะไรหรอ
คิดว่าจริงๆแล้วถ้าไปจอดที่ดินบล็อกก็ไม่
มีเบียร์ได้กำไม
เขียน
ต้อง
ก็ได้
อะไรอ่ะ
ลงใต้ดินแล้วมั้ง
สอเสือสวย
ก็นั่งเขายาวไปส่ง
นั่ง
แน่ๆเลยใช่
สถานี
ยาวๆไปส่ง
ไหม
คลองเตยเลย
MRT คลองเตยเลยใช่
เออ ไม่ต้องใต้ดินละพี่ได้นั่งแท็กซี่ไปสถานีคลองเตยจบ
โอ้เวลานั้นรถไม่ติดตายเลยเหรอ
ก็ติด
ก็สัก
พระรามสี่แล้วพี่รถติดจะตาย
แต่มันไม่มี แบบลิงก์อ่ะเข้าใจปะไม่งั้นเนทมาลงนี่หรอ
อ่ะต้องมาซ้อมกี่โมงอ่ะ
เพชรบุรีแล้วไปคลองเตยเงี้ยหรอ
พี่ต้องมาซ้อมกี่โมงดรีมบ็อก
บ่ายโมง บ่ายโมง
อ๋อก็ช่วงเช้าไง
มาจอดคือ
จอดศูนย์
พี่ก็
โอ้
ประชุม
วนมา
เสียเวลา
จอด
เอกมัยก็ได้
ออกกำลังกายอ่ะอู้
มันต้องทำไหมแค่นิดเดียววันเดียวปะ แล้วตอนไปรับอ่ะให้ใครไปรับก็ได้รับแทนได้ เอาป่าแล้วจะไปยืนสักไกลเลย
อยู่กับใครอ่ะ
ฮะ
อยู่กับใคร
ฮะ พี่ไอซ์
ใคร
Yes บ๊ายบาย
จ้า
เห็นหมาพี่ไอซ์ยัง น่ารักมากอ่ะ
พันอะไรอ่ะ
อะไร
พันบ้าอะไรไม่รู้มันก็ตาแดงเหมือนหมีอ่ะ
ใหญ่
ชื่อพันธุ์อะไรมอยมอยนะ
เฮ้ย
ไม่มันมีอ่ะอะไรมอยมอยสักอย่างอ่ะ
ไปแล้ว
จำได้แค่มอยมอย
ไม่รู้ ไม่ได้รู้แล้ว เนี่ยไปจอดรถที่ศูนย์ประชุม
ใช่
สิริกิติ์
เออ
ถูก
ไม่ใช่พี่ต้องไปช่วงสายใช่ไหมล่ะหลัง
แล้ว
ป้ายเดียวด้วยศูนย์สิริกิติ์เนี่ย
เขาเข้างานกันหมดแล้วอย่างเงี้ยออกจากบ้าน9 โมง
กว่าเนสจะไปถึงศูนย์เศรษฐกิจ อย่างนี้เนสมาจอดรถที่ดรีมบ็อกแล้วก็เนสก็ขึ้นทองหล่อ
ไม่ในลงด่วนไง
ไม่ใช่ถ้าจอดดินบอกก็นั่งแท็กซี่ยาวให้สถานีคลองเตยเลย
ไม่ได้มันหลายต่อ มันหลายต่อ
อืม
เนอะ
มันน่าจะหลายต่ออยู่นะ
มันจะไม่เร็วกว่าหรอ
ทองหล่อนี่มันบนดินนะ
BTS นะ
แล้วก็ต้องไปมุดใต้ดินอีก
โอเคได้ได้ได้นั่งแท็กซี่ไปก็ได้ พรุ่งนี้บอกเขาว่าขอซ้อมสายเพราะว่าไปทำพาสปอร์ต เผื่อไว้สักบ่ายสองก็ไปจอดดีม็อกแต่11 โมง ไม่เอา โอ้โหกว่าจะออกจาก
อ้อมอ่ะ
เนตว่าจากบ้านเนตอ่ะ
ลงด่วนอ่ะไปจอดที่ศูนย์ประชุม
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปรัชดาภิเษกก่อน
ก็ เนตไปทำให้เสร็จเลย
ใช่
แล้วค่อยกลับมา
เนตว่าเนตไปทำที่แจ้งวัฒนะก็จบ
โอ้
ศูนย์ราชการเลยนะ
ไกล
ก็ใกล้บ้านเนตอ่ะ
ไกลนะศูนย์ราชการนะ
เอ้ยไม่เอาอย่างนี้แล้วกันจะได้มาดีบ็อกเลย
พรุ่งนี้เน็ต
อืมอืมอืม
ศูนย์ราชการนั่นแหละเหมาะดี
พรุ่งนี้ไปทำแทนไหม
เออถ้าทำแทนได้เลยนะ
ให้พวกพี่ทำแทนดีกว่าอย่างนั้นนะ
ทำไปละ
ป่านคิดถึงป่านจังเลย
ปาน
ป่านมานี่
ปาน
ขา ขา ว่า
ปาน
ว่า อะไรนะ ทำไมป่านมาป่านไม่บอกพี่อ่ะ
กี่โมงแล้ว
37
ไปได้แล้ว
37
เนี่ย
อันนี้
ไป
เขาเรียกอยู่เรียกอยู่
บอก20 นาที
ป่านไปจับแทนปอดิเอาปอจะทำหน้าที่
เรียกรถอยู่
ปอจะไปแล้ว
อ๋อจะ
ปอจะไป
เนี่ย
ไปแล้ว
แล้ว
บอยจะไปแล้ว
ทำหน้าที่หน่อย
เปลี่ยนมือ
ถือให้ไม่ใช่หรอ
ทำหน้าที่หน่อย
ช่วยเหลือตัวเองไป ถอยมาหน่อยดิถอยมาหน่อย
อุ้ยสิวว่ะ
เนี่ยส่องกระจก
โหโคตรใกล้เลยโคตรใกล้เลยอะ ทำไมมันใกล้ขนาดเนี้ยอ๋อซูมเหรอ เฮ้ยซูม โอ้โห เอออย่างนี้ค่อยรู้เรื่องหน่อย
เป็นสิวไหม
โอ้เมื่อกี้หนูซูมขนาดนั้นเลยเหรอปอ
ทำไมอ่ะ
โอ้
ก็จะได้เห็นพี่เนชัดๆไง
ไม่เห็น ให้หายใจเลยนะ ทุกคนพรุ่งนี้เนทจะไปทำพาสปอร์ตแล้วนะคะ ทุกคนให้กำลังใจเนทในการแบบขยันหมั่นเพียรไปทำด้วย
ไม่ยากเลย
ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เนทเพิ่งหายแล้วเนทก็รู้สึกว่าฟึดฟัดอีกแล้ว2 วันแล้วที่ฟึดฟัด
ก็มาแล้ว
น้ำมูก อุ้ย Uber เหรอ <laughs> Uber มารับปอ
พี่โก้พี่โก้
Uber กี่บาทเนี่ยอ๋อ พี่โกมาแล้วเนทจะแพ้เนทต้องไปแล้ว
แบบแรก
ฟ้า มันติดมากเลยนะตอนเข้ามา จะไปส่งก็ไกลอยู่คือน่าจะตกเครื่องไปเลยอะถ้าไปส่ง
ต้องมอไซค์อย่างเดียว
จริงรถติดมาก
จะไปทางอะไรที่หมอชิดก็ได้จะได้ไปคลองเตยเลย
เนทไปแล้วนะ แม่มา
บาย บาย บาย